สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็ จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ จากลอตเตอรี่นะคะ ที่ไม่ถูกรางวัลนะคะ เราจะนำมาพับเป็น เรือใบนะคะ เป็นเรือใบขนาดเล็กนะคะ มีเพื่อนๆนะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะว่าอยากให้พับเป็นเรือนะคะ เราก็จะมาทำเป็นเรือใบนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ ขั้นตอนการทำง่ายนะคะ เราจะใช้ลอตเตอรี่นะคะ ใบเดียวนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆสามารถทำไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ ขั้นตอนการใส่เหรียญนะคะ เราจะเอาเหรียญนะคะ เข้าไป ตรงนี้ค่ะ ดันเข้าไปนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆจะเย็บแม็กหรือว่าจะใช้กาวร้อนติดหรือกาวสองหน้าหรือเทปใสติดก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะใส่แบบนี้ เราจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เลื่อมดอกไม้เพื่อนๆจะติดหรือไม่ติดก็ได้นะคะ ตกแต่งตามชอบนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมี แหนบนะคะ มีเหรียญแล้วก็มีเลื่อมดอกไม้นะคะ หาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปนะคะ แบบนี้ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ เสียบปืนกาวไว้ให้ร้อนด้วยนะคะ แอดจะใช้เป็นกาวร้อนนะคะ ติดนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็นำลอตเตอรี่นะคะ มาหนึ่งแผ่นนะคะ แบบนี้ แล้วก็พับนะคะ พับครึ่งนะคะ แบบนี้ พับให้เท่ากันค่ะ แบบนี้นะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ ตรงนี้ รีดให้เป็นรอยแบบนี้ค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ พับตรงนี้ค่ะ พับลงมานะคะ ให้ ชนกับรอยพับตรงนี้นะคะ พับลงมาลักษณะนี้เลย แล้วรีดมุมตรงนี้นะคะ แบบนี้ รีดตรงนี้นะคะ ดูมุมให้เท่ากันนะคะ ให้มุมแหลมนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ค่ะ มุมนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ด้านนี้นะคะ พับลงมานะคะ แล้วก็ รีดให้เป็น มุมแหลมนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ จะได้ลักษณะนี้ จากนั้นให้เพื่อนๆพับมุมด้านขวามือนะคะ พับขึ้นมาค่ะ พับขึ้นมาลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็รีดให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ ด้านซ้ายมือพับขึ้นมาเหมือนกันนะคะ เหมือนเหมือนด้านนี้นะคะ พับขึ้นมาแล้วก็รีดให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ พับด้านนี้ค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ พับลงมานะคะ แบบนี้ รีดให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ค่ะ กางออกมานะคะ แบบนี้ แล้วก็พับนะคะ ลงมาลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ กางออกมาแล้วก็พับลงมานะคะ แบบนี้ แล้วก็รีดให้เป็นรอยนะคะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะ พับนะคะ ตรงนี้นิดนึงค่ะ ให้ชนตรงนี้นิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ พับลงมานะคะ แบบนี้ พับนะคะ แล้วก็รีดให้เป็นรอยค่ะ แล้วก็พับกลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ พับกลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ ด้านหลังเราก็จะมีมุมตรงนี้นะคะ เราก็จะพับมุมด้านหลังลงมาค่ะ มุมด้านหลังตรงนี้นะคะ พับลงมานะคะ พลิกกลับด้านมาแบบนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ มุมด้านหลังตรงนี้ พับลงมานะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ เราจะกางตรงนี้ออกนิดนึงนะคะ แบบนี้ค่ะ ดึงลงมานะคะ แบบนี้ พับลงมานะคะ แบบนี้ค่ะ รีดให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะ พลิกมาด้านนี้นะคะ เราจะพับมุมตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ดึงตรงนี้ออกห่างกันนิดนึงนะคะ เลื่อนตรงนี้ออกมาแบบนี้ แล้วก็รีดนะคะ ให้เป็นรอยนะคะ ประมาณนี้ จากนั้นให้เพื่อนๆพับนะคะ ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ขึ้นมานิดนึงค่ะ พับขึ้นมานะคะ มุมตรงนี้ค่ะ พับขึ้นมา เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ ด้านหน้าเราก็จะได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้ ให้เพื่อนๆนะคะ ใช้กาวร้อนนะคะ ติดนะคะ หรือจะใช้กาวก็ได้นะคะ เพื่อนๆไม่มีกาวร้อนนะคะ ติดนะคะ แบบนี้ ติดไว้แบบนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะตกแต่งนะคะ อันนี้แอดก็จะใช้เลื่อมดอกไม้ติดนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ ใส่เหรียญทีหลังก็เอาเหรียญนะคะ มาใส่ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆจะเย็บแม็กตรงนี้เลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้กาวร้อนนะคะ ยิงนะคะ หรือจะใช้กาวติดก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ เหรียญเขาก็จะได้ไม่หลุดนะคะ ตรงนี้ ติดด้านหลังนะคะ ตรงนี้ค่ะ ยิงที่เหรียญเลยก็ได้นะคะ แบบ นี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถพับไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ แบบนี้เลย เราก็จะได้เหรียญโปรยทานนะคะ จากลอตเตอรี่นะคะ เป็นเรือใบนะคะ ขนาดเล็กนะคะ แบบนี้เลย แบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ